เสขปฏิปทา ธรรมิกถา ก่อนฟ้าสนธยา วันที่ สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่อง เทคนิคของการเจริญสมาธิ ตอนที่สอง โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
มันก็ดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับบัดนี้เราจะได้เป็นยังคู่ เอาได้เป็นยังคู่ไหนด้วย มันเอากันเรื่องสับลาบนี่ในหลายหลอนนี่บ่เป็นยังคู่ในบ่ เคยสิบ่เมื่อสิเนาะคือสิเป็นอยู่หรอกเนาะเป็น มันเป็นยังคู่เขาต้มได้ เคี้ยวคู่ต้มตัวเลย ทีนี้เรามาดูต่อไปเมื่อวานนี้เราพูดถึงการดูอารมณ์ เพ่งอารมณ์จะเป็นอารมณ์เดียวแล้วถึงการระงับ ถึงการระงับไปถึงภาวะจิตเป็นอันเดียวไม่มีอารมณ์สองสามสี่ มีแต่ความรู้โดดเด่นอยู่อันเดียว เราพูดถึงตรงนี้แล้ววันนี้จะขอขยายไปไปถึงการดูลักษณะ ขอนิมนต์พระคุณเจ้าพร้อมกันสวด จตุกาที่สองของอานาปานสติ พร้อมเพียงกันให้ผมได้พักผ่อนหน่อย จะได้วายตามนั้น มันจะได้สมบูรณ์แบบทั้งทาง เทคนิคและเทคชั่น ทั้งสกอล่าด้วย สุขาปฏิสังเวที เอาต่อตั้งแต่ต้นหัวก็ได้ ตั้งแต่ ที่ขังวาไปถึงปสัมพยังจิตสังขารัง จบ
หันธรรมยังอานาปานสติพุทธปาสิตังปา ทังพนามะเส
ไม่บอกหน้าบ้างเลย <coughs> เพื่อนก็เลย
เอ
บอกหน้าหน่อย
หน้าแปดสิบห้าห้าสิบสี่ ห้าสิบแปด ข้อหนึ่งนะครับเริ่มข้อหนึ่งหน้าห้าสิบแปด ทีขังวาอัสสะสันโต ทีขังอัสสะปัสสะสามิติปชานาติ ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกยาว ก็ รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกยาวเข้ายาวดังนี้ พระสังวาสสันโต ราสังอัสสะปัสสะสามิติปชานาติ ภิกษุนั้นเมื่อหายใจออกสั้น ก็ รู้สึกตัวทั่วถึงว่าเราหายใจออกสั้นเข้าสั้นดังนี้ สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ปัสสัมภยังกายสังขารังอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ปิติปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติ จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ สุขาปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข จากหายใจออกห ยใจเข้าดังนี้ จิตตสังขารังปฏิสังเวทีอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารจากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ปัสสัมภยังจิตตสังขารังอัสสะปัสสะสิสามิติสิกขติ ภิกษุนั้นย่อมทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตสังขารให้รำงับอยู่ จากหายใจออกหายใจเข้าดังนี้
อิติ
ด้วยประการฉะนี้แล
ผมขอเวลาสิบนาที ด้วยประการชนีแล เพื่อจะได้อธิบายหลักอันนี้มันสัมพันธ์กันนะครับ ที่เราสวดมาสัมพันธ์กันตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สวดมานี้ และจะสัมพันธ์ครับสัมพันธ์กันไปถึงข้อสุดท้าย ข้อที่หนึ่ง มาถึงข้อที่สี่เป็นการเพ่งแบบ อารัมมณูปนิชฌาน หลังหลังจากเราเริ่มจากหายใจยาวเข้าหายใจออก หายใจยาว ทั้งเข้าทั้งออกแล้ว แล้วก็มาถึงหายใจเศร้าสั้นทั้งเข้าทั้งออก แล้วจะมาถึงบทที่ว่า เห็นกายทั้งปวงรู้จักกายทั้งปวง นี่มันสัมพันธ์กันครับ เมื่อเราหายใจยาวๆมันจะดัน ดันไปทุกส่วนทุกซ่องทุกซอกทุกมุมในร่างกายตรงไหนมีช่องว่างลมจะเข้าไป ที่เรียกว่าลงในท้องลงในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจในธาตุลมวายโยธาตุมันจะเข้าไปทุกซอกทุกมุม ตอนนี้แหละมันจะมีปรากฏการณ์แล้ว พอเราเริ่มหายใจสั้นเปลี่ยนเป็นหายใจสั้นหายใจสั้น มันจะไม่พอกินที่มันเคยเข้าไป มันจะอึดอัดอึดอัดก็ช่างมัน แล้วมันจะปรับตัวเอง ที่มันสั้น มันจะขยาย ยาวไปที่มันเคยยาวที่เราเคยดันมายาวมันจะหดสั้นปรับเป็นความพอดี เมื่อมันเริ่มลงตัวพอดี ความร้อนที่เคยมีจากหายใจยาวตัวก็จะเริ่มเย็น หายใจสั้นก็จะเริ่มยาวออกก็ละเอียดเข้า ตรงนี้ ลมที่เราเคยดันหายใจยาวมันเข้าไปตามซอกตามมุมต่างๆตามช่องว่างของร่างกายตามอณูต่างๆมันจะเริ่มออก ดิ้นครับ นั่งไปจะเห็นลมลมจะเห็นร่างกายเราดิ้น ตามเนื้อตามตัวตามหลังตามหัวตามไหล่ตามหน้าตามตา จากดิ้นจะมีการไต่ไต่ไปไต่มาตามหัวตามเก้า เหมือนแมลงตัวเล็กๆบางทีนั่งอยู่ก็เหมือนเหมือนเส้นใยแมงมุมแมงมุมมาพาดตามหน้าตามตามาเกามาดึงอะไรมันก็ไม่มีหรอกครับ นั้นท่านจึงบอกว่าสัพพกายปริสังเวที รู้จักกายทั้งปวง ทั้งหมดนั้นคือลม กายยตราห้างพิกเวตามถามิอาสาสัพพทาสัง ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่ากายอันหนึ่งในการทั้งหลายคือลมมันจะเข้าหายใจออกนี่แหละ เราจึงมารู้จักกายทั้งปวง อยู่ในในที่มันเคลื่อนไหวในตัวนะ หลังจากนั้น มันจะเริ่มระงับ ข้อที่สี่ ที่เราบอกว่าปัสสัมพยังกายสังขารัง ทำบทศึกษาว่าเราจะทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้าหายใจออกลมหายใจจะละเอียดเข้าช่วงนี้เมื่อเริ่มละเอียด ละเอียดเข้าละเอียดเข้าเสียงจะดังขึ้น ในหู เหมือนเสียงแมลงผึ้งเหมือนเสียงแมลงภู่เหมือนเสียงลมพัดยอดไม้ชายเขา เสียงจะดังสองจังหวะเสียงต่ำเสียงสูง ที่แท้ ก็คือเสียงลมที่เราหายใจเข้าไปอยู่ใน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 ร่างกายของเราแหละ เมื่อเราไปอยู่ในโรงงาน เสียงจะจะละเอียดขึ้นจะดังสองจังหวะ เมื่อลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงมันจะระงับ เสียงนั้นจะค่อยลง จะเกิดเสียงใหม่ขึ้นมาแทน เสียงแหลมมือเสียงเสียงใหม่หอน หน้าตาจะสดชื่นแจ่มใสมากจะเริ่มมีมีมีปีติ ถ้าลมน้อยไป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  เสียงจะดังแหลมขึ้นหน่อย ถ้าหรือมิฉะนั้นหัวจะแน่น แน่นเหมือนเป่าลูกโป่งเอาลมเข้าไป พระอุปติสสะผู้รจนา คัมภีร์วิมุตติมรรคซึ่งท่านผู้นี้น่าจะเป็นพระสารีบุตรเพราะชื่อเหมือนกัน แต่งมาก่อนหลังหลังสมัยพุทธกาลสัก ใหม่ๆนี่แหละแต่งก่อนวิสุทธิมรรค ท่านบอกว่า มุนี โยคีนั้นจะรู้สึก เหมือนในศีรษะถูกอัดด้วยลม หัวจะตึงเป๊ะ นี่กายระงับ ตึงแล้วจะตื่น แล้วมีเสียงอะไรดังขึ้น น้ำหมอกน้ำค้างหยดใส่กด ใส่มุ้งในป่าจะเกิดเป็นแสงในความรู้สึกแสงวาบ เสียงหมาเห่าตุ๊กแกร้องไก่ขันที่ไหนดังวาบขึ้นมาจะเกิดเป็นแสง นี่จิตจิตจะเริ่มสงบเพราะกายระงับ และจะมีแสง ถ้าเกิดว่าเราเพ่งไปที่ไหนแรงๆจะออกไปแสงมากมาก ตรงนี้ถ้าอยู่ในป่าในดงจะกล้ามากไม่กลัวเลยผีสางขาลาย อสุรกายปีศาจตายจะกลัวเรามาก ไม่ต้องมีคาถาสักตัวหรอกครับ อย่าไปฆ่ามันตายนะถ้าเพ่งไปโถมันมันตายอย่างที่พูดเมื่อเช้านะ อย่างที่หลวงหลวงปู่พันทำผจญผีกับกองกอยในดงพญาเย็น ตัวนี้ถ้าระงับมากสงบมากแสงจะมีมากขึ้น หรือไม่งั้นจะได้ยินแสงเหมือนฟ้าแลบเหมือนที่ห้องพลับพับพลับพับจะเกิดขึ้น วิชูปมาธรรมา ธรรมมันเปรียบเสมือนฟ้าแลบ วชิรูปมาธรรมาธรรมมันเปรียบเสมือนฟ้าผ่าจะมี บางทีลำงับมากแน่นเป๊ะ ใจก็สงบลำงับลมหายใจก็หมดไป อาสาสัพพะสาปภาราโหติ เอวังสันเตวาตุปาลติยาอาสาสัพพะสาปภาราโหติ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความละเอียดของลมเกิดขึ้นได้ความละเอียดของลมแล้ว ลมหายใจเข้าหายใจออกก็จะไม่ปรากฏจะดับไปไม่ใช่ตายนะครับอย่าไปกลัวตายไม่มีลมตอนนี้ ไม่มีลมอย่ากลัว คนไม่หายใจไม่มีอยู่ในสเปคอย่างพวกเรา คนไม่หายใจไม่มีกี่ประเภทไม่มีกี่ประเภทหรอกครับหนึ่งคนดำน้ำ เราดีวงบท ถึงว่าไม่หายใจก็หายอยู่หรอกเราไม่รู้ละเอียด สอง คนอยู่ในครรภ์มารดา สามคนตายเรายังไม่ตายตอนนี้เราก็ออกมาแล้วจากครรภ์มารดา สี่ คนเข้าไปอยู่ในจตุตถฌานตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าฌานไหน เพียงแต่เราเราจะจะไปชิม อย่าลืมนะถ้าเข้าไปสู่จตุตถฌานเนี่ยลมหายใจไม่มีนะดับนะ ถ้าจะมีลมหายใจอยู่เข้าไม่ได้ จตุทัสสะฌานัสสะ อาสาสะปภาปัสสาสะปภ กตกาโหติภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่จะเป็นข้าศึกต่อจตุตถฌาน ผู้ที่เจริญสมาธิไปสูงๆเมื่อเข้าสู่ระดับจตุตถฌานต้องดับลมหายใจได้ง่ายถ้ายังมีลมหายใจอยู่เข้าไม่ได้ มันละเอียดมากตัวนี้เป็นสมาธิมาตรฐานที่จะไปใช้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นอะไรได้วัดอภิญญาอยู่ตรงนี้ ตัวนี้เรายังไม่เข้าจตุตถฌานแต่ว่ากายมันระงับมากมันก็ดับลมไป เราไม่ต้องกลัว ถ้าถอนขึ้นมาใหม่ต้องหายใจให้มันแรงๆที่จมูก ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็มาแน่นเป๊ะอยู่บนหัว พอแน่นก็เพ่งละเอียดเข้าเสียงก็ดังละเอียดเข้าละเอียดเข้าเงียบลงทีนี้จะมีอาการอีกอันหนึ่ง แตก นะครับ ระเบิด เอกเตสุสมุขนัตโถอภิญญโย สภาวะที่จิตเป็นเอกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันรู้ว่าตรงอย่างดีพังกันจากอนุปัสสติจะเห็นความแตกไปแห่งจิต แตกตึ้มระเบิดเหมือนฟ้าเหมือนดินถล่มทลาย อย่าเข้าใจว่าเราเราเป็นพระอรหันต์นะเป็นธรรมชาติธรรมชาติของจิต เมื่อโยคีโยคาวจรเพียรเพ่งอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอยู่ เมื่อความเคลื่อนไหวไปผ่านไปของอารมณ์นั้นย่อมเห็นความแตกไปแห่งจิต เมื่อเห็นความแตกไปแห่งจิตแล้วจะเห็นทุกอย่างในโลกนี้ว่าง สุญญโตโลโก วิปัสสนาอธิปัญญาวิปัสสนา เห็นความว่างเปล่าไปหมดทั้งโลกนั้นคือการรู้แจ้งด้วยปัญญาเรียกว่าวิปัสสนาปัญญา ขึ้นมาแล้วครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนี่คือคือคือ การทำงานไปสุดยอดของการเจริญ แบบอารมณูปนิชฌาน ทีนี้ ข้อต่อมาเมื่อกี้เนี่ย ข้อที่ห้า เริ่มแล้วทีนี้ ลักขณูปนิชฌานนะครับตัวนี้ดูดีๆนะ เพ่งดูลักษณะ ว่ายังไงครับข้อที่ห้า ปีติปฏิสังเวที หรือพร้อมเฉพาะซึ่งปีติ ปีติที่เป็นลักษณะของอารมณ์ของของของเวทนา เราจะต้องมารู้รู้เวทนานี้ เมื่อการระงับแล้วมันจะเกิดปีติ ถ้าระงับน้อยก็เกิดปีติปีติน้อยถ้าระงับมากก็เกิดปีติมากทำงานระดับหนึ่งใจอ่อน น้ำตาไหล นั่งอยู่น้ำตาไหล ขนลุกขนพอง เยือกยากสถานไปทั้งตัว นั่งอยู่ดีๆเห็นตัวเองตัวโยกตัวคอน ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวยืดตัวงอ บางทีจะรู้สึกว่าตัวเองตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ใหญ่นั่งอยู่ในกอดเต็มกอด มือหัวเท่ากระบุงมือหัวเท่าไหน มือมันกับ เท่าลูกมะกล้วยสุก หายใจเบาๆมันกระเทือนไปหมดทั้งตัว ตัวนี้มันมันเกิดปีติขึ้นมา มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันไฟลำเดียวกัน ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวโยก ตัวคอน ตัวยาวตัวป้อมตัวสั้นๆตัวเล็กๆน้ำตาไหลขนลุก เย็นเยือก แล้วก็ใจอ่อนมากแต่มันมันมันจะเกิดมุทุภูเตจิตเตจิตนี้จะนุ่มนวลอ่อนโยน ถ้าคิดถึงเรื่องเรื่องความชั่วกรรมบาปของตัวเองก่อนน้ำตาไหลเหมือนจะไปตกนรกไม่รู้ลมไหน คิดถึงบุญถึงคุณของพ่อของแม่ของคนที่มีบุญมีคุณต่อเราก็เหมือนท่านมีบุญมีคุณมาก เราจะเอาอะไรหนอไปตอบแทนของท่านคิดถึงพ่อถึงแม่จะคิดมากตอนนี้ รักพ่อรักแม่จะรักมากตอนนี้ พระเณรจะรู้จักรักพ่อรักแม่ก็จะรักมากตอนที่มีปีติในธรรมธรรมนี่แหละ คนโบราณจะมีคำกล่อมลูกเวลานอน เจ้าใหญ่มากให้เจ้าไปบวช ได้ยิ่งยวดในศีลในธรรมได้จำนำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ นอนสลารับตาไม่จะกอมเขาแพ้ไม่ได้เอ้ย เจ้าใหญ่มากให้เจ้าไปบวชเด้อลูกเด้อมันจะขอไปอยากให้ลูกไปบวชอยากให้ลูกเจ้าบุญเจ้าคุณ ลูกบวชแล้วก็ของเจ้าบุญบ่เคยเจริญตัวที่บ่เนี่ยซิกเราเรากินเราเป็นเก่งปันหายหนู พ่อแม่ปาโต้นรกข้างเป็นน้ำโลก เช้าก็บวชซิกมา มันไม่เคยทำอย่างนี้ถ้ามันทำอย่างนี้ เกิดปีติระดับนี้จะจะคิดถึงบุญคุณพ่อแม่มาก บุญคุณของบ้านของเมืองของพระราชามหากษัตริย์ คุณค่าของสังคมที่ดีงามที่หล่อเลี้ยงพวกเราอยู่ทุกวันจะรู้ไม่ได้ จิตใจจะเป็นบุญตอนนี้จะเป็นบุญแล้วจะเป็นเนื้อนาบุญจะงอกเงยมาซึ่งคุณงามความดี และจะมีความสุข สุข ถ้ามาเปรียบเทียบกับความสุขทางโลกที่เคยพบเคยเห็นโดยเฉพาะทางทางด้านกามารมณ์ อาลากาโหติสธัมโมนภาโสปฐพียถาไกลห่างกันเหมือนฟ้ากับดิน ไกลห่างกันมาก ตอนนี้ไม่ขี้เกียจหรอกครับแต่อย่าลืมนะจะจะตกเป็นทาสเป็นบ้าก็ได้ แต่เจ้าก็ต้องดูลักษณะนี้จึงบอกปีติปริสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งเวที และก็สุขาปริสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งความสุข ทำไมต้องมารู้ว่าพวกนี้ พวกนี้จะมารวมตัวกันเป็นเวทนาและจะกลายเป็นสังขารจิตสังขาร และจะคิดจะฟุ้งจะปรุงแต่แตก และจะเป็นบ้าก็ตรงนี้แหละ บางทีตัวเบา เบาตาสิหอได้ไปเลยคือสิหอได้ดี เขาไม่ได้เป็นสิบอกได้หลดบอกมือพูดหัวใจของจงอย่างโอ้ไม่ดีตัวไหนอย่ามามันเบาไปแต่หอไปแต่หอได้เลยเนี่ย เพื่อนกันองค์หนึ่งเดินจงกรมจากกุฏิอยู่ไกลห่างกันประมาณสักร้อยเมตร ต่างต่างองค์ต่างเดินเดินไปเดินมาเห็นท่านเต้นสักยงคงบักมาลงโค้งเก่งหวยคือไปจะทีโร่มาดูตัว เต้นมาลงโค้งเข่งอย่างจิกๆมาเอา ไปไปไปเรื่องการบอาจารย์ไปใจหอแล้วไป หวยนี่มันเลยเลยคนนั้นว่าพี่เราได้วะ ที่ไปไปกูเราไม่พี่ ท่านเป็นท่านเกิดปีติมันเบา uplifting joy อุเพงคาปีติปีติโลดโผนเบาเหมือนจะบินจะเหาะได้ ท่านก็เดินกลับไปเราบอกว่า มาไปนั่งเนื้อบ่มีปีกแบบนี่มันหลอกคนไหนนี่มันไปซะแล้วก็ไปนี้แล้วก็โดนตกมาเล่นแค่ขาตุ้ม ตัวลูกเดียวตา ตุ้ม คือพอเกือบเกือบหัวเขาบอกว่าลุก แต่หาของโรงพยาบาล มันเบาที่ตัวเรื่องเกี่ยวเขาได้คิดว่าเป็น ถ้าจะแบบปีติปริสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออกหายใจเข้า เราจะไม่ได้หลงมัน จากปีติแล้วมันจะเกิดความสุข สุข ปีติอีกชนิดหนึ่ง เย็นอเสจนะโกที่เราสวดเมื่อวาน สงบปราณีชื่นใจ อาเสจนะโกไปว่าเหมือนอาบน้ำเย็นแสนจะเย็น เย็นในหัวในเกล้าเหมือนเอาน้ำแข็งแช่ไว้ในสมอง มันมันไหลอาบเอิบเต็มนั่งอยู่คนเดียว ก็เย็นมีความสุขอย่างนั้น อย่างนี้ต้องรู้มันเป็นความสุขจึงว่าสุขปริสังเวที รู้พร้อมเฉพาะซึ่งความสุขหายใจออกหายใจเข้า ถ้าเราไม่ไม่รู้มันมันจะเป็นตัวปรุง ข้อที่หกข้อที่เจ็ดว่ายังไงครับ มันสัมพันธ์กัน จิตตสังขารังใช่ไหมปฏิสังเวทีอสัพปตถามิติสิกติ สองข้อแรกนี้จะไปสัมพันธ์กับข้อ ข้อที่เจ็ดระหว่างข้อที่ห้ากับข้อที่หก เมื่อเรารู้จักปีติ เรารู้จักความสุขอยู่ทุกลมหายใจ หลังจากนั้นปีติและความสุขนี้จะไปเป็นเครื่องมือปรุงแต่งให้คิด การคิดนั้นท่านเรียกว่า จิตตสังขารัง จิตตสังขาร สังแปลว่าพร้อมกระกระทำ พร้อมกัน แปลงสมบัติน้อยแต่ตัวกอเป็นตัวคอเป็นขาละเป็นสังขาระแปลว่าการทำพร้อมกัน กายสังขารต้องมีตัวประกอบจิตสังขารก็มีตัวประกอบให้เป็น สิ่งที่มาทำให้เราคิดเป็นจิตสังขารมีสามอัน หนึ่งสัญญา สองเวทนาสามวิตก สัญญาความจำได้หมายรู้ความสำคัญมั่นหมาย เวทนา ความที่จิต เสพอารมณ์ที่พอใจและไม่พอใจ เอามาปรุงแต่ง วิตกความคิดรวบยอด ความคิดสำเร็จรูป ภาษาฝรั่งเขาจะใช้คำว่า conception คือวิตก perception คือสัญญา feeling คือเวทนา เอามาจากสาวอันนี้เนาะเราจะลงดู มีแต่นักศึกษามีแต่บัณฑิตขอใช้ภาษาต่างประเทศบางใจเล็กน้อยตามภาษาคนห้าง Perception conception feeling ทั้งสามอันนี้เมื่อเมื่อมารวมกันแล้วมันจะปรุงเมื่อปรุงแล้วเรียกว่าจิตสังขาร Volition of activity mental formation volition of activity การปรุงแต่งทางจิต ภาษาบาลีว่าจิตสังขารัง จิตสังขารเกิดขึ้นเมื่อคิด ทีนี้มันจะคิดนะ คิดคิด คิดคิดเป็นเป็นเรื่องดี เป็นปุญญาภิสังขารคิดเรื่องดี เมื่อมีปีติมีมีมีความสุขอะไรจะจะมาคิด คิดอยากจะให้พ่อดีอยากจะให้แม่ดีถ้าเป็นเณรเป็นพระอย่าไปเอาพ่อแม่มาปฏิบัติธรรม มันคิดเรียกว่าปุญญาภิสังทะปุญญาภิสังขารสังขารปรุงแบบบุญ ปรุงดังดี ถ้าเป็นโยมก็คิดอยากบวช คิดอยากป้าลูกป้าผัวป้าเมียไปกันแต่ใส่ก็มีเลยอยากไปบวช มิฉะนั้นก็อยากจะสร้างวัดเป็นอาสม เป็นที่ปฏิบัติธรรมห้าโมงมาปฏิบัติธรรมคือสิครับปานเพิ่นเป็น ครูบาอาจารย์เนี่ยเรื่องคิดเราไม่ไปด้วย อยากเห็นวัดเห็นวาดตัวปะเนี่ย มันคิดสร้างตอนในสิ่งที่ดีที่ไงแต่ต้องรู้มัน ชื่อว่าจิตตสังขารังปริสังเวที นี่เพ่งดูลักษณะนี้ จิตสังขารังปริสังเวทีอสัพพตสามีติเสติมันคิดก็รีบรีบรู้มัน คิดดีก็รู้อย่าไปหลงมัน คิดชั่วก็อย่าไปโกรธกับมันหลง อย่าไปหลงโกรธกับมันนะรีบรู้ให้มันหยุด อย่าเสียใจกับความชั่ว อย่าดีใจกับความดีที่มันคิดขึ้นมารีบรู้เข้ามาเข้าไวๆมันจะจบตัดตัดตอนมันเลย คิดปั๊บรู้ปั๊บดับปั๊บ คิดปั๊บก็รู้ปั๊บก็ดับปั๊บไวเข้าไวเข้าไวเข้า เมื่อคิดนานๆเข้ารู้ทันไวเข้า จะเกิดอะไรขึ้นเปิดข้อที่สุดข้อที่แปดนี่ ปัสสัมภยัง จิตสังขารังอสัพปตสามิติสิกติ ยังจิตสังขารนี้ให้ระงับโจหายใจออกหายใจเข้าถ้าเรารู้มันมากๆครับมันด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 ับมันระงับไปเลยแบบนี้ซิบื้อเบิดมึง บ่คิด มีนะจริงๆจะมีเดี๋ยวจะต้องมาถามละ มันคือบ่คือถึงอาจารย์มาแต่ว่าแต่กี้เหตุจะได้มันจะเศร้าขึ้นบานนี้จะมาถามใหม่ได้ป่ะนะเหตุจังไดมันจะสิคืดมันคือซื่อ มันโง่บอกว่ามันฉลาด มันเหมือนคนคนโง่นะ มาถึงตรงนี้จิตสังขารเรามาปลอง เฉยเมื่อเราอยู่ในโลกนี้คนเดียวในโลก เวลาไม่บีบคั้นตื่นมาแต่เช้าถึงถึงป่านนี้เมื่อเวลายี่ห้าสิบปีมันห่างไกลกัน เห็นบุคคลเมื่อเช้า มาถึงเที่ยงก็เหมือนเหตุการณ์นั้นห่างกันไปยี่สิบปี มันไม่มีอดีตมันไม่ไปอนาคตมันอยู่กับปัจจุบันซื่อบื้ออยู่แต่ตัวนี้ไม่ใช่ว่าซื่อบื้อนะจะเรียกว่าอุเบกขา อุเบกขาของโพชฌงค์เจ็ด อุเบกอุเบกขาสัมโพชฌงค์ เพราะในโพชฌงค์เจ็ดตัวสุดท้ายคืออุเบกขา อุปะแปลว่าเข้าไปอิขะจ้องมองดูอยู่แปลงอีเป็นเอเป็นอุเบกขาตัดหางปลาออกเป็นอุเบกขา ที่เข้าไปจ้องมองดูความเป็นธรรมจงความเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอยู่อย่างนั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรเฉย ลองตายเป๊ะ อีคิลิเบีย ถ้าอ่านหนังสือถ้าไปสอบเตรียมตัวตก บ่ได้เลยไปไหนบ่อ่านยังเอาหนังสือมาอ่านล็อกหัวเป๊ะหัวนี่ล็อกเป๊ะไม่อ่านเลยมันอ่านแต่ใจ มันเก่งทางอ่านใจอ่านใจดีกว่าไม่ต้องไปเปลืองสายตาไม่ต้องไปเปลืองไฟเปิดมันคิดอะไรออกมาเรารู้ ครูเจ้าต้องสอบตกตั้งแต่วันได้สอบ มาถึงตัวนี้เป็นเอง แล้วจะมาถาม ลืมไปเป็นด้วยเป็นหนึ่งมันลืมบ่จื้อ ไม่จำ เห็นหน้าพี่หน้าน้อง เห็นหน้าคนที่รู้จักมาก็จำจำได้คำเขาหน้าเอ๊ะอันนี้มันมันชื่อว่าอย่างไรเนาะ บางทีพี่น้องด้วยกันมามันชื่อว่าอย่างไรเนาะคือบอก คือจิตมันจะสลัดสัญญาออกไป สัญญาตัวนี้เป็นที่ตั้งแห่งสังขาร พระพุทธเจ้าว่าอัตถิอิมัสสะสัญญาคตสะอุตริงนิสรนันติ มีอยู่นะภิกษุ การที่จิตของเธอจะสลัดสัญญาเป็นที่ตั้งแห่งสังขารทุกอย่างสงออกไปมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี แต่ก่อนมีแต่มาถาม ทำยังไงจะจำได้อาจารย์ อาจารย์ที่จะไหนสิจื้อเป็น ที่จะทำยังไงจะจะจำหนังสือได้ท่องบนจะจำง่าย ไม่มีใครมาถามว่าทำยังไงจะลืม ทำให้ลืมยากกว่าทำให้จำ เอาเราดูสิมามาถึงตรงตรงซึ่งเมื่อตรงซึ่งมาลืม ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตอยู่กับปัจจุบัน ตรงนี้แหละมันยากยิ่งกว่าจำ นางยุนี่เขาด่ามาสายยี่สิบปียังคิดคิดจำมามาโกรธอยู่ เฮ้ยจะได้จะสิลืมคือเพราะว่า ยังไปหาจำ น้ำในแก้ว ถ้าเราต้องการน้ำสะอาดบริสุทธิ์ มาใส่นี่เราต้องเทน้ำเก่าทิ้งก่อนจึงจะบรรจุน้ำใหม่ได้ที่บริสุทธิ์ จิตใจนี่ก็เหมือนกันถ้าต้องการพระสัทธรรมอันบริสุทธิ์จะต้องลืมซะก่อน สัญญาจะต้องถูกสลัดทิ้ง จะมาสลัดอยู่ตรงนี้แหละ ตรงข้อที่แปดนะ ปัสสัมปยังจิตสังขารังอาสปตตาเมติสิกติ ภิกษุนั้นพึงทำในบทศึกษาว่าเราเป็นพวกทำจิตสังขารให้รำงับจูหายใจออกหายใจเข้าดังนี้ ดังนี้เยอะครับว่าดังนี้บ่คงจัก ดังนี้คือวันยัง ไปไปจบแล้ว วันนี้ออกคนนี้เนาะ ห้าโมงครึ่งแล้วไปฉันน้ำปานะมาสวดมนต์ผมจะได้ไปหาหมอ ขอความเจริญงอกงามในจรณะและเสขปฏิปทานี้ รุ่งเรืองไพบูลย์ในธรรมวินัยแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วจะได้สืบทอดพระศาสนา รักษาพระธรรมวินัยยังพระศาสนานี้ให้มีพลังสืบไป เป็นประโยชน์แก่โลกแก่สังคมแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสืบต่อไปโดยทั่วกัน ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
โมทามิ
สาธุ
พวกเราก็ กราบ
ให้พรน้ำปานะก่อนเนาะ
พระอาจารย์
น้ำปานะมีไหม มีก็ให้พรน้ำปานะแล้วก็กราบไปรับน้ำปานะกัน แล้วจึงมาทำวัด เนาะ พอเธอกันเป็นโม